สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า แกงส้มมาแล้วจ้า แกงส้มที่น่ากินนี่ ปลาเยอะๆปลาช่อนตัวใหญ่ๆพุงปลาด้วยล่ะนี่ค่ะ วันนี้พี่ชื่นจะแกงส้มนะคะ แกงส้มผักรวมค่ะ แต่พี่ชื่นก็เคยแกงไปแล้วนะคะ แต่พี่ชื่นใช้ปลาอะไรนะปลานิลใช่ไหม วันนี้พี่ชื่นจะใส่ทั้งเนื้อปลาช่อนโขกลงไป แล้วก็เนื้อปลากระป๋อง แล้วก็จะมีกุ้งแห้งด้วย วันนี้จะเข้มข้นมากเลยค่ะ นี่นะคะพี่ชื่นก็จะ ปรุงน้ำแกงไว้คือน้ำแกงนี่อย่าเพิ่งไปเติมเกลือนะคะ เพราะว่า พี่ชื่นใส่กะปิไปเยอะอยากให้มันหอมนะคะ แล้วพี่ชื่นก็ใส่กุ้งแห้งไปด้วยนะคะน้ำแกงของพี่ชื่นรับรองจะเข้มข้นเลยใส่ปลากระป๋องไป2 ชิ้น แล้วก็ใส่กุ้งแห้งไป หอม แต่พี่ชื่นใส่กะปิเยอะนะคะ เนี่ยพี่ชื่นเคี่ยวน้ำแกงจนได้ที่แล้วนะคะ เนี่ย และต่อไปก็จะมีนี่เลยค่ะผัก ของพี่ชื่นก็จะเป็นผักรวมเลยนะคะ เนี่ยผักรวมเป็นมีมะละกอมีอะไรนะ มีมะละกอมีสายบัวมีผักบุ้ง ของพี่ชื่นนะคะ มีมะละกอมีสายบัวมีผักบุ้งเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นให้ดูเนาะแล้วก็ต่อไปก็จะมีอะไร ไอ้น้ำมะขามเปียก นี่ค่ะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายไอ้น้ำตาลปี๊บประมาณ 1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะปรุงเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรุงเลยเนาะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวพี่ชื่นเติมน้ำซุปลงไปนิดหนึ่ง น้ำซุปนี่ของพี่ชื่นจะเข้มข้นเลยนะคะนี่ค่ะ จะมีปลากระป๋องมีกุ้งแห้ง มีเนื้อปลาช่อนโขกแต่พี่ชื่นจะไม่โขกละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกก่อนเลยค่ะ น้ำมะขามเปียกพี่ชื่นใส่ไป ประมาณ4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็น น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก้อนหนึ่งเลยค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะใส่ลงไปอีกนิดนึง พี่ชื่นกะว่าจะไม่ใส่น้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่าจะให้น้ำตาลปี๊บให้น้ำแกงเขาแบบ ข้นๆอ่ะข้นมากๆอ่ะ แต่สำหรับใครจะตัดน้ำตาลทรายก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่ชื่นใส่น้ำตาลปี๊บไปนะคะ พี่ชื่นยังไม่เติมน้ำปลานะคะ เพราะว่ากลัวจะเค็ม กลัวจะเค็มเนาะ กลัวจะเค็มถ้าเค็มแล้วเสียท่าเลย นี่ค่ะ แล้วพี่ชื่นก็เดี๋ยวพี่ชื่นจะเติมผักลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามันไม่รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ชื่นจะเติมน้ำตาลไปก่อนนี่ค่ะพี่ชื่นจะใส่ผักไปเลยนะคะใส่รวมไปเลยนะคะ เนี่ย ก็จะมีสายบัวมะละกอแล้วก็ผักบุ้งอันนี้พี่ชื่นจะลวกไว้เลยนะคะพี่ชื่นกลัว น้ำแกงไม่สวย กลัวน้ำแกงไม่สวยเนาะเนี่ย ลวกไว้เลยค่ะ ก็อย่างกุ้งแห้งพี่ชื่นใส่นี้พี่ชื่นกะว่าคล้ายๆว่า ถ้าเราใส่กุ้งแห้งไปด้วยเนี่ยโอ้โหน้ำแกงก็จะเข้มข้นเลยล่ะนี่ค่ะผักบุ้งก็จะดำหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นผักบุ้งที่เราเก็บใหม่ๆเนาะผักบุ้งพี่ชื่นหาเก็บเองนะคะ ในร่องสวนบ้างอะไรบ้างที่เขา เกิดมานะคะ เกิดไอ ตอนที่น้ำท่วมนะคะ นี่ค่ะ น้ำแกงของพี่ชื่นก็จะน่ากินแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พี่ชื่นก็จะใส่ ไอ้อะไรนะอุ้ย พี่ชื่นก็จะใส่ไอ้ เนื้อปลาลงไปเลยนะคะ เนื้อปลาเมื่อกี้นะคะ เนื้อปลาแล้วก็ ไอ้ กระปู ของพี่ชื่นจะแบบ จัดเต็มอลังการมากวันนี้ <laughs> นานๆทำกับข้าวทีหนึ่งพี่ชื่นไม่ได้ไอ้หายหนีหายไปไหนหรือว่านั่นอะไรนะคะพี่ชื่นตอนนี้ดูแลคนป่วยอยู่นะคะ ดูแลคนป่วยก่อนเนาะมันก็ทำให้เราก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ก็มีเวลาแต่เราก็ต้องทำอย่างอื่นก่อนนะคะ แบบ งานในสวนไงอะไรก็ต้องดูแลใช่ไหมคะนี่ค่ะ นี่ก็พี่ชื่นเดี๋ยว <laughs> ก็จะมีทั้งหัวปลา มีทั้งกระปู กระปูพี่ชื่นเอาแต่ตรงไอ้นี้มันนะคะ คือมันก็ไม่มีเนื้อให้กินหรอกกระปูของเราเนี่ยค่ะ แต่พี่ชื่นก็จะกินแบบ ให้มันหอมอะ ให้มันหอมเป็นน้ำซุปใช่ไหมคะนี่ค่ะ ของพี่ชื่นก็จะน่ากินความจริงผักพี่ชื่นมีเยอะกว่านี้นะผักไอ้นั้นอะไรนะ ยอดมะรุม แต่ว่ามันเต็มกระทะพี่ชื่นเลยไม่เอา เดี๋ยวพี่ชื่นจะเติมเปรี้ยวอีกนิดแล้วก็น้ำปลาอีกหน่อยก็เป็นอันว่าต้องใช้ได้ แต่ความหวานความอะไรนี่แบบได้แล้วล่ะ มาที่หลังแล้วล่ะ อย่าลืมนะคะว่าต้อง <laughs> อย่าเพิ่งเติมเกลือเพราะพี่ชื่นใส่กะปิไปเยอะ แต่เดี๋ยวพี่ชื่นจะเติม ไอ้ น้ำมะขามเปียกไปอีกช้อนนึงเลย เพราะเมื่อกี้มันออกเปรี้ยวนิดๆตอนแรกพี่ชื่นว่าจะบีบไอ้มะนาวไปอีกหน่อยแล้วก็เลยว่าเราต้องการน้ำแกงที่มัน เข้มข้นจริงๆเนาะแบบแกงโบราณจริงๆเลยนะคะเนี่ยแต่ว่าถ้าใครจะเติม ตอนจบแล้วถ้าใครจะเติมมะนาวลงไปก็ได้นะคะ แต่พี่ชื่นวันนี้พี่ชื่นไม่เติมมะนาวเนาะนี่ค่ะ ก็จะน่ากินนะ เนื้อปลาเยอะๆมีพุงปลา มีอะไร พี่ชื่นจะเป็นคนอย่างนี้พี่ชื่นชอบกินปลานะนี่นะดูเนี่ยดูพุงปลาเนี่ย <laughs> พุงปลาอย่างยอด นี่ค่ะ พุงปลาเนื้อปลาเนาะนี่ ฝากไว้นะคะหนึ่งเมนูเนาะไม่รู้จะทำอะไรกินเนี่ยไล่หวัดดีจังเลยไล่หวัด ปลายฝนต้นหนาวพี่ชื่นไม่ได้เก็บดอกแคมาใส่ พอดีพอดี พอดี พอดีความเปรี้ยวความอะไรนะคะ เติมน้ำตาลทรายไปนิดหนึ่งให้เขา จะแหลมออกมาหน่อยแต่บางคนก็กินแกงส้มบางคนก็กินหวานนะคะ ค่ะงั้นพี่ชื่นวันนี้พี่ชื่นไม่ตักให้ดูเนาะพี่ชื่นขอเสิร์ฟแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะเนี่ย เสิร์ฟแบบว่าจัดเต็มไปเลยเนาะ เต็มกระทะบุบบับบุบบับไปเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะรับรองกระทะนี้ไม่ผิดหวังค่ะ <laughs> แกงในกระทะเลย รับรองไม่ผิดหวังค่ะขอบคุณมากนะคะทานกันให้อร่อยเนาะแกงส้มผักรวม มะละกอใส่บัวผักบุ้งแล้วก็ปลาช่อนมีพุงปลาแล้วก็มีปูใส่ลงไปเพื่อเป็นน้ำซุปน้ำซุปปูเขาจะหอมนะคะคือมันไม่มีเนื้อให้กินหรอกแต่พี่ชื่นอยากกินน้ำซุปปูเฉยๆนะคะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะทานให้อร่อยเลยนะคะ